สำหรับวันพิเศษค่ะ มื้อนี้เป็นวันแม่เด้อพี่น้อง เฮาก็มีของขวัญพิเศษพิเศษให้คุณยายทวด คุณยายทวดนี่ต้องเอาพิเศษสุด <laughs> อันนี้แม่นดอกไม้ที่แบบว่าหลานเก็บมาแต่สวนก็มี <laughs> ซื้อมาแหน่ก็มีจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปเปิดกล่องของขวัญพิเศษสำหรับคุณยายเนาะจ้ะเนาะ คุณยายนี่เพิ่นสิมีของขวัญที่แบบว่าเพิ่นมักหลายแล้วนี่นะ ไหนี่สิแม่นไหหยังเนาะบัดนี้ไหเงินไหทอง ไหอิหยังเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
Je dépose.
ได้แล้วเราก็จะมาเปิดของขวัญพิเศษกัน พิเศษสำหรับคุณยายแท้ๆแท้ๆได้นี่พี่น้อง โอ้ยแม่นหยังเพิ่นก็บ่ดีใจซ้ำเพิ่นได้อันนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเปิดสู่เบิ่งเด้อสิเปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
ปลาแดกไหปลาแดกพี่น้อง <laughs> โอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้มันของขวัญอันล้ำค่าของคุณแม่ฉันได้นี่
สวัสดีพี่น้อง
มักหลายแทๆเว้าเบิ่งบุญเว้าเบิ่ง
สวัสดีพี่น้อง้ สวัสดีพี่น้อง
<laughs> บุญเว้าว่าจังไดเกาะ บุญว่ายังไง บุญเว้าเบิ่ง <laughs> หลานเห็นปลาแดกหลานก็ <laughs> พี่น้องเบิ่งแหน่
No.
บ้านไอดามีปลาแดกขายนำได้นี่นะพี่น้องบ่แม่นไอดาเฮ็ดบ่เป็นดอก มีหมู่ฮักเพิ่นเฮ็ดปลาแดกแซ่บแซ่บพี่น้อง แล้วก็ขายบ่แพงเด้อมีถ้าว่านะเพื่อนๆนะ FC แฟนคลับอันต้องการนะซื้อปลาแดกนั่นติดต่อไอดาได้เด้อพี่น้องเด้อรับประกันความแซ่บ <laughs> พี่น้องแล้วเราก็สิเอาไปต้มใหม่แล้วก็ไปอันน่ะเตรียมพร้อมไว้เฮ็ดส้มตำโอ้ย คุณแม่นี่ได้เป็นของขวัญวันแม่นี่ ดีใจคักพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกไม้ข้อยก็บ่มักน้ำหอมข้อยก็บ่เอาปลาแดกนี่เอาคักๆว่าจั่งซั้นเดะ เซอร์ไพรส์คุณแม่ดีใจ ได้ไหปลาร้าไหหนึ่งแล้วก็ดีใจพี่น้อง มันบ่แม่นของหาง่ายๆเด้พี่น้องปลาร้านะ เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีคนเฮ็ดขายแล้วจ้ะคันไปซื้อเขาแบบขวดสำเร็จขวดหนึ่งก็10เหรียญเข้าไปละจ้ะแพงจ้ะ รับของขวัญวันแม่ปีนี้ก็ถูกใจอันยายทวดคัก <laughs> เอากันแบบขำๆเนาะพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ อย่าลืมเด้อไอดาขายปลาแดก <laughs> โชคดีพี่น้อง